สวัสดีค่ะมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง อยู่ร้านอาหารข้างๆคอนโดนี่แหละจ้ะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นโรงแรมเลยจ้ะ มีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำกัน คนที่พักอยู่คอนโดที่ยายพรอยู่นะกะคันอยากมาเล่นสระน้ำใหญ่นี่ก็คือ เสียเงิน100ต่อมื้อ แต่ข้างบนน่ะตึกยายพรก็มีสระน้ำอยู่แต่มันน้อย อันนี้โรงแรมเขาก็ติดทะเลเลยนะคะ ข้ามถนนไปฝั่งนั้นก็เป็นชายหาดค่ะ เดี๋ยวเรามากินอาหาร คลิปนี้ก็สิเอารวบรวมอาหาร เมนูต่างๆที่ตอนมาอยู่ไทย 10 มื้อมาอยู่แถวนี้10
อาหารเที่ยงพี่น้องทัมปุระ vegetable อันนี้ก็แกงเขียวหวานสีบ่เผ็ดเลยนี่ของคุณชายแล้วก็ผัดปลาหมึก มาจ้ากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
อันนี้ก็คือต้มยำกุ้งค่ะ อันนี้อร่อยมาก ต้มยำกุ้งชามนี้ก็ประมาณ 180 แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็ผัดฉ่านะคะ ผัดฉ่าหอยเชลล์ค่ะ อันนี้อร่อยมาก มีพริกไทยอ่อนด้วย ชอบกินพริกไทยอ่อน เมนูต่อไปเป็นพะแนงไก่ค่ะ อันนี้พะแนงไก่ของคุณชายนะคะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ แล้วก็ต้มข่าไก่ แล้วก็อันนี้ของยายพรค่ะ มีพริกน้ำปลาด้วย กุ้งผัดกะเพรา อร่อยค่ะ กินเผ็ดๆ อร่อยดีเจริญอาหาร อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เนี่ย กุ้งตัวโตๆเลย มาทะเลเราก็ต้องกินอาหารทะเลใช่ไหมคะ เมนูต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือลวกจิ้มซีฟู้ดค่ะ ลวกจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก แล้วก็นี่คือต้มไม่ใช่สิแกงเผ็ด แกงป่า อันนี้ก็เป็นแกงส้มกุ้งค่ะ อร่อยมากค่ะ เนี่ยแซ่บกุ้งตัวโตๆพี่น้อง ได้เยอะด้วยนะ น่าอร่อย ก็เลยสั่งมาก็อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้คือปลากระพงทอด ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขานี่นะ อร่อยค่ะ มะม่วงซอยเนาะ แล้วก็เนี่ยน้ำจิ้มเขามันจะหวานหวานเปรี้ยวๆพี่น้อง แซ่บ อร่อย ยายพรกินไม่หมดหรอกตัวใหญ่มาก กินไม่หมดก็ห่อกลับบ้าน เพราะกินคนเดียว คุณชายเขาไม่กิน คุณชายเขากินพิซซ่า เรามาเมืองไทยเราก็ต้องกินอาหารไทยใช่ไหม เนี่ย อร่อยค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเนี่ย ก็มีต้มจืดสาหร่ายด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ เห็นแล้วก็หิวข้าวแล้วนี่ ใช่ไหม มากินด้วยกันค่ะ อร่อยมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ